ขั้นตอนต่อไปเป็นการบันทึกรายละเอียดของพนักงานนะคะ เมื่อเข้ามาที่หน้าโปรแกรมแล้ว เราจะคลิกที่ไอคอนฐานข้อมูลค่ะ หลังจากนั้นเข้าไปที่เพิ่มแก้ไขประวัติพนักงานนะคะ แล้วก็กด F3 เพิ่มค่ะ รหัสพนักงานคนแรกคือ 01 นะคะ ชื่อนามสกุลพนักงานคือนางสาวสุขใจเก่งมากค่ะ เพศคือ female นะคะ คือตัว F ค่ะ หลังจากนั้นไปที่หน้าที่ 2 นะคะ ลงมาที่ช่องอำเภอเขตค่ะ จังหวัดรหัสคือ BK นะคะ กทม ค่ะ รหัสไปรษณีย์คือ 10250 ค่ะ เสร็จแล้วไปที่หน้าที่ 3 นะคะ หน่วยงานสังกัดเงินเดือนค่ะ มาที่ช่องเริ่มทำงานนะคะ วันที่เริ่มทำงานคือวันที่ 1 มกราคม 2557 ค่ะ แล้วลงมาที่ช่องเงินเดือนค่าแรงนะคะ 50,000 บาทค่ะ ธนาคาร ในที่นี้คือธนาคารธนชาตนะคะ ซึ่งมีรหัสคือ TBAN ค่ะ สาขาธนาคารรามคำแหงนะคะ เลขที่บัญชีเงินฝากคือ 250-2-00001-1 ค่ะ หลังจากนั้นไปที่หน้าที่ 4 นะคะ ช่องเลขที่บัตรประชาชนนะคะ คือ 1234567890123 ค่ะ แล้วโปรแกรมก็จะรันเลขที่ประจำตัวผู้เสียภาษี แล้วก็เลขที่บัตรประกันสังคมให้อัตโนมัติด้วยนะคะ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นค่ะ กด F10 ค่ะ ต่อไปเป็นพนักงานคนที่ 2 นะคะ รหัสพนักงาน 02 ค่ะ ชื่อ นายดีจริงนะคะ แน่นอนค่ะ ไปที่หน้าที่ 2 นะคะ ที่อยู่อำเภอเขตสะพานสูงค่ะ จังหวัดกรุงเทพมหานครนะคะ รหัสไปรษณีย์คือ 10240 ค่ะ ไปที่หน้าที่ 3 มาที่ช่องสังกัดฝ่ายนะคะ คือ 01 ค่ะ วันที่เริ่มทำงาน คือวันที่ 1 กุมภาพันธ์ /2558 ค่ะ เงินเดือน 15,000 บาท ธนาคารธนชาตเช่นเดียวกันนะคะ สาขารามคำแหงค่ะ เลขที่บัญชีเงินฝากคือ 250-2-00002-2 นะคะ แล้วก็ไปที่หน้าที่ 4 ค่ะ เลขที่บัตรประชาชนนะคะ คือ 2345678901234 ค่ะ แล้วก็ไปที่หน้าที่ 6 นะคะ ประสบการณ์การศึกษาค่ะ เรากด F8 เพื่อเพิ่มรายละเอียดนะคะ เลือกกรอกประสบการณ์ทำงานค่ะ ชื่อบริษัทคือ บริษัท สมาร์ทบิทจำกัดนะคะ ตำแหน่งพนักงานขายค่ะ หน้าที่โดยสรุปคืองานขาย วันที่เริ่มทำงานคือวันที่ 0101/57 นะคะ ถึงวันที่ 31 ธันวาคม /57 ค่ะ เงินเดือนคือ 13,000 บาท หลังจากนั้นกด F10 เพื่อบันทึกนะคะ แล้วก็กด F10 เพื่อบันทึกอีกครั้งค่ะ ต่อไปเป็นพนักงานคนที่ 3 นะคะ รหัสพนักงานคือ 03 ค่ะ ชื่อนางสาวงามจริงดีพร้อมนะคะ เปลี่ยนเพศเป็น F นะคะ แล้วก็ไปที่หน้าที่ 2 ช่องอำเภอเขตคือราชเทวี จังหวัดกรุงเทพมหานครนะคะ รหัสไปรษณีย์คือ 10400 ค่ะ แล้วก็ไปที่หน้าที่ 3 ตรงสังกัดแผนกเปลี่ยนเป็น 02 นะคะ คือสังกัดฝ่ายและแผนกบัญชีค่ะ วันที่เริ่มทำงาน คือวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2558 ค่ะ เงินเดือน 15,000 บาท ธนาคารธนชาตนะคะ สาขารามคำแหงค่ะ เลขที่บัญชีเงินฝาก 250-2-00003-3 นะคะ แล้วก็ไปที่หน้าที่ 4 ค่ะ เลขที่บัตรประชาชนคือ 3456789012345 นะคะ เสร็จแล้วก็กด F10 เพื่อทำการบันทึกค่ะ เราบันทึกเสร็จแล้วนะคะ ก็กด Escape ออกค่ะ ยกเลิกข้อมูลนี้หรือไม่กด Yes นะคะ เราก็จะได้รายชื่อพนักงานทั้งหมด 3 คนเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็กด Escape ออกค่ะ